เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ช่องปันเกมเมอร์ทีไวดีนะครับวันนี้เกม AU Tail นะครับ ก่อนอื่นบอกเสียงแป๊บหนึ่ง จะไม่ได้เสียงพัก วันนี้เราจะมาสู้กับอีแซนครับ มันเป็นแค่ตัว demo นะครับ จะไม่นานมากเหมือนกับใน YouTube ต่างๆ นะครับ เช็คก่อน อิงแซนโจมตีไม่รู้ดิป้องกันไม่รู้ ผู้ปกป้องจินตนาการและ AU แล้วก็มีตัว S <laughs> โอ้ยขันหลัง คน โอ้ยขันหลังเกินขันหลัง นี่แมว ขัน แป๊บหนึ่ง ขัน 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 หลัง โอ้ย เสร็จสักที คันหลังมันเกิด คันหลังมา ฉันเห็นทุกสิ่งและคิดการกระทำของเธอ เธอทำลายทุกสิ่งและไม่เมตตากับทุกสิ่ง ฉันจะฆ่าเธอ มาดิ <laughs> มาดิ อ้าวโอเคโอเคโอเคไม่หาวดีกว่า ทางที่ดีนะ จุด เจโนแซนใจเย็นใจเย็นอ้าว กองเกิน ฟัดฟันยาแต่เอา ไม่ ตัวอะไรเอาเฟลแซนวัดดีอ่ะมาไม่ใจเย็น โอ้ย โอเคกลับมาแล้ว คราวนี้จะไม่พลาด ไม่โอ้โหไม่น่าพูดเลยจัดหนักแล้วล่ะ ใจเย็นอ้าว เฮ้ยกวนตีด กวนตีด ว้าวมีดโอเคพลาดทุกครั้งแล้วแหละ ไม่จริง อ้าว What จ้า อ้าว กองขี้กอง บ้าที่สุด เออ อ้าวคันโยกพัง กิน 90 พลีอ่ะ What is โอเคโอเค เฟรส เซตอ้าวอ้าวทำไมเป็นงี้เนี่ย โดด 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 มาริโอ โดดแบบมาริโอ โดด หลบบัตเตอร์โยโร่ โคตรโกง กินไปเถอะ กินกินไป ไม่ประหยัดเอาซะเลย <laughs> โอเค อ้าวเฮ้ยโดนแล้ววะอ้าว อ้าว อืม ด้วยมันโกงอย่างนี้เนี่ย อ้าวเฮ้ยอ้าว เฮ้ย มันจบแล้วครับ คลอสแซนตัวเมื่อกี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ ถ้าตีต่อไปก็จะเป็นนี้ครับ มันก็จะพูด end of the Nemo แล้วก็ปล่อยคอแซนมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแค่จบแค่นี้แล้ว โอเค ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใครครับ ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบกันแค่นี้ โอเค ไหมฮะจบ